วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านและพระยาขวางเมืองมาดูว่า เจ้ายักษ์ร้ายกินนางฟ้าหรือยัง เมื่อเห็นนางยังมีชีวิตและมีชายหนุ่มอยู่ด้วย พระยาขวางเมืองดีใจอย่างยิ่ง ถามว่าเจ้ายักษ์ร้ายไม่มากินเจ้าได้อย่างไร นางฟ้าตอบว่า เจ้ายักษ์ร้ายมากินข้า แต่บักดำช่วยข้าไว้ ข้าจะขอเขาเป็นสามี ขอพ่อโปรดอนุญาต พระยาขวางเมืองและชาวบ้านขอบใจบักดำ พวกเขานำเขาและนางฟ้ากลับไปที่เมือง และจัดพิธีสมรสให้ทั้งคู่ ทั้งสองสัญญาจะรักกันจนถึงวันตายไม่แยกจาก ต่อจากนั้นมาเขาทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่พระยาขวางเมืองมองบักดำด้วยสายตาไม่พอใจ เพราะเขาเป็นเพียงนายพรานผิวดำขี้เหร่ มีกลิ่นเหม็นคาว ไม่คู่ควรกับพระธิดาของตน วันหนึ่ง พระยาขวางเมืองหลอกบักดำให้ไปจับปลาที่หนองน้ำลึก เขาพูดว่า มีปลาใหญ่ในหนองนี้ เจ้าจงไปดู บักดำวิ่งไปที่หนองน้ำด้วยความตื่นเต้น พระยาขวางเมืองแอบหยิบก้อนหินใหญ่ที่ซ่อนไว้ แล้วทุบหัวบักดำจนสลบ เขามัดก้อนหินไว้ที่เอวของบักดำ แล้วโยนลงหนองน้ำลึก บักดำจมน้ำตาย พระยาขวางเมืองกลับไปที่วังและหลอกนางฟ้าว่า บักดำตกลงน้ำตายแล้ว นางฟ้าเสียใจร้องไห้อย่างขาดใจ นางจำคำสัญญาว่าจะรักกันทั้งเป็นและตาย นางจึงไปที่ริมหนองน้ำ อดข้าวอดน้ำ ร้องไห้คร่ำครวญเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อจะตายตามบักดำ ในวันที่เจ็ดท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝูงผึ้งบินเต็มท้องฟ้า พญาเสือโคร่งพบพญาเหยี่ยวทองแล้วกล่าวว่า บักดำบอกให้เรามาช่วยเมื่อผึ้งบินเต็มท้องฟ้า วันนี้ถึงเวลาแล้ว พญาเหยี่ยวทองกล่าวว่า ข้าเองก็จำคำสัญญาได้ เขาช่วยข้าจับไก่ป่า ไปหาเขากันเถอะ ทั้งสองไปพบพญาเต่าน้ำ พญาเต่าน้ำกล่าวว่า ข้าก็จำได้ บักดำช่วยข้าจับปลา วันนี้เราต้องช่วยเขา ทั้งสามไปตามหาบักดำจนถึงหนองน้ำลึก พญาเหยี่ยวทองบินสำรวจเห็นฝูงผึ้งชี้ไปที่หนองน้ำ พญาเสือโคร่งกล่าวว่า พญาเต่าน้ำ เจ้าชำนาญในน้ำ จงลงไปดู พญาเต่าน้ำดำลงไปพบร่างบักดำจมอยู่ใต้ก้อนหิน มันตัดเชือกและลากร่างขึ้นฝั่ง พญาเสือโคร่งและพญาเหยี่ยวทองช่วยกันเป่าลมวิเศษเข้าปาก และทวารของบักดำ สามครั้งแรกไม่สำเร็จ แต่ครั้งที่สี่บักดำฟื้นคืนชีพ เขากล่าวว่า ข้าขอบใจเจ้าพญาเสือโคร่ง พญาเหยี่ยวทอง พญาเต่าน้ำ ที่ช่วยชีวิตข้า ทั้งสามถามว่า เหตุใดเจ้ามาตายในหนองน้ำนี้